พวกหัวขโมย
มันตัดไฟพวกเรา
ร้ายกาจจริงๆเลย
เป็นศัตรูที่มาเหนือความคาดหมาย
และเมื่อเป็นเช่นนั้น ไหสมบัตินิชิเนะต้องรักษาไว้เท่าชีวิต
เย้
โอ้
อืม ก็ตามนี้แหละนะครับ พอจะมาออกหรือเปล่าฮะ
ฝีมือห่วยดีจริง
ขอโทษฮะ
แต่ก็เอาเหอะนะ เอาละ พวกศัตรูจะบุกเข้าทางไหน ต่อให้ปราสาทสร้างได้รัดกุมแค่ไหนมันก็ต้องมีจุดบกพร่องให้เห็น
แต่บ้านเรามีเพียบเลยนะฮะ
ส่วนที่น่าอันตรายในบ้านเป็นที่ประตูห้องครัวประตูหลังรวมสามที่ด้วยกันเอาเป็นว่าคุณคิมิเทรุดูประตูคุณนิไคโดก็ดูครัวจงยืนเฝ้าห้ามคลาดสายตาแล้วต้องตรวจตราอย่างแข็งขัน
ครับ
แล้วประตูหลังล่ะฮะ
พวกเธอก็ไปผลัดเวรกันเฝ้าไงล่ะ
แล้วถ้างั้นคุณทากะกับคุณฮิชินุมะล่ะครับ
พวกเราจะเฝ้าที่หน่วยกลางนี่
ปกป้องเท่าชีวิต
เอาละรีบแยกย้ายกันไป ศัตรูจะบุกเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้
ครับ
ห้องครัวเหรอ
ต้องทำบ้านให้คลึกครื้นคุณฮิชินุมะ มาฟังเพลงกันดีกว่า
ฟังเพลงเหรอคะ
ไปพบเครื่องเล่นที่ห้องเก็บของน่ะ
ทางห้องครัว เป็นไงบ้างอะ
ไม่มีหนูแน่เนาะ
เออเออหนู
ยาย
ล้อเล่น
โอ้
เป็นไรไปโจบี
ทำไมหยุดเล่นล่ะคะ
ไม่อยากฟังเพลงเปียโน
ทำไมล่ะคะ
ทำให้นึกถึงคิมิโยนะ
คิมิโย
ลูกสาวค่ะแกเคยเป็นนักเปียโนมาก่อน
อ๋อ ขอโทษค่ะที่แต่ไม่ได้ถึงเรื่องของเธอนะ
ช่างเป็นลูกไม่ได้ดังใจคิดจริงๆ
ก็ทุเล่นไปซะก่อนคุณพ่อคุณแม่แบบนั้นต้องไม่ได้ดังใจคิดแน่ละค่ะ
อุตส่าห์ลงทุนซื้อเปียโนราคาแพง แต่ดันเปลี่ยนไปใช้เสียงแทนซะนี่
ใช้เสียงเหรอคะมันคืออะไรกันล่ะคะ
ก็เป็นนักร้องไงคะตอนนี้น่ะเป็นนักโอเปร่า
ตอนนี้เหรอคะ
คุณทากะผมจะขอไปดูข้างนอกหน่อยนะฮะ
คุณฮามุเทรุ คุณแม่ยังไม่ตายเหรอ
ฮะ ครับก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ
คุณพ่อยังอยู่ด้วยเนาะ
อืม
คุณโชเฮเป็นนักเปียโนนะคะ
ทั้งสองท่านอาศัยอยู่ที่เยอรมันฮะ
ก็บอกว่าไม่น่าจะมีคนตายนี่
ฮะ ก็ผมคิดว่ายังไงก็ไม่มีใครตายง่ายๆฮะ
ยิ่งสองคนนั้นรับรองว่าตายยากแน่
อืม
อย่างนี้เองเหรอ
เหรอ
พวกเจ้าทั้งหลาย เตรียมตัวรับมือพวกข้าศึกณบัดนี้ เริ่มจากคุณคิมิเทรุให้เจ้าโจบีไปกัดพวกมัน
โจบีเนี่ยเหรอฮะ คงไม่ได้ซะละมั้ง
หากงั้นเธอก็จงไปกัดมันแทน
ไม่ใช่หมานี่
มาแล้วค่ะ
ตอนนี้ล่ะ
อ๋อ
ลุยเลย
หยุดก่อน
จะทำอะไรคุณคุมิเทรุ
คุณทากะดูให้ดีสิฮะ
ฮะ ตายล่ะ
อ๋อ
จะทำอะไรคะ
อะไรกัน
ขอแนะนำนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผม
เอ๊ะ
แย่จังค่ะที่คิดว่าลูกกับลูกเขยเป็นขโมยอ่ะ
ก็เล่นเข้ามาทางนั้นเองนี่นา
ก็กระดิ่งมันไม่มีเสียงนี่คะ
พอดีไฟดับนะฮะสงสัยมีฟ้าผ่าข้างๆบ้าน
งั้นก็เคาะประตูหรือไม่ก็ส่งเสียงเรียกให้ได้ยินหน่อย
ก็ทำแล้วนี่คะใช้เสียงไอ้ไพเราะเรียกที่ตรงประตู เปิดหน่อยค่ะ
ก็ฉันไม่ได้ยินนี่นา
สงสัยตอนที่ฟังเพลงอยู่พอดีละมั้งฮะ
แล้วทำไมไม่ยอมโทรมาบอกล่วงหน้าล่ะ
ก็โทรแล้วแต่สายมันขาดไป
ตอนทำโทรศัพท์หล่นพอดี
อ๋อ เมื่อวานก็โทรมานะคะแต่ว่าทางนี้ก็คงจะเป็นกลางดึก
อ๋องั้นที่โทรมาแล้วไม่พูดก็คือ
ฉันเอง
แล้วทำไมไม่ยอมพูดล่ะ
ก็น้ำเสียงคุณแม่เหมือนอารมณ์เสียน่ะก็เลยไม่อยากจะคุยด้วยนะ
เธอเนี่ยนะ
มาสกิ คุณเป็นสัตวแพทย์แล้วเหรอ
ก็แค่เรียนสัตวแพทย์นะฮะ
โอ้อย่างนั้นเองเหรอ ของขวัญสอบเข้าได้ เป็นปากกา ราคาแพงซะด้วยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ซื้อมาให้ตอนเรียนปีสามแล้วเนี่ยนะ
แต่ก็เป็นพ่อแม่ที่น่ารักมากนะ
แม่คนใช้จ๊ะขอข้าวอีก
ฮะ
คุณนิชินุมะไม่ใช่คนใช้หรอกครับ
อ้าวไม่ใช่หรอกเหรอต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
เป็นพ่อแม่ที่น่ารักจริงๆเลย
พรุ่งนี้จะมีงานแสดงคงต้องอยู่นี่อีกหนึ่งอาทิตย์นะ
สวยแล้วไหมล่ะ
ในที่สุดความโกลาหลเรื่องขโมยก็จบลง พร้อมๆกับความวุ่นวายเรื่องใหม่เข้ามาเยือน ที่บ้านนิชิเนะแทน และผลจากการตรวจพิสูจน์ เพราะว่าไหตระกูลนิชิเนะ ก็เป็นแค่ไหปลาเก่าๆเน่าๆเท่านั้นเอง แถมหมาเฝ้าบ้านนิชิเนะสุดท้ายก็ไร้ประโยชน์ใช้อะไรไม่ได้เหมือนกัน
ขอโทษค่ะ
ว่าแต่ว่าไอ้พวกขโมยตัวจริงล่ะจับได้ยัง
เป็นชายหญิงใส่แว่นตาดำ
ก็ยังคงค้นหาต่อไปนั่นล่ะครับ